แล้วนะคะในระหว่างคลิปที่2เนี่ยช่วงที่ออกมา ปรากฏกายในกล้องไม่ได้เนี่ยก็มีหลายคนถามจิ๊บเข้ามาว่า โฟมล้างหน้าของจิ๊บเนี่ยจำเป็นหรือเปล่านะคะที่จะต้องใช้แบบคือใช้ผลิตภัณฑ์ของจิ๊บแล้วจำเป็นไหมที่ต้องใช้โฟมล้างหน้านะคะก็คือจะบอกว่า ไม่ได้จำเป็นก็คือโฟมล้างหน้าของเราเนี่ยให้แล้วแต่ให้แบบเลือกตามความพอใจของแต่ละคนดีกว่าแต่ของเราเนี่ยต่างจากของคนอื่นไงคือของเราเนี่ยจะไม่ทำให้ผิวเสียความชุ่มชื่นจนเกินไปนะคะจะกักเก็บน้ำไว้เพราะว่าถ้าเกิดผิวเราเสียความชุ่มชื่นจนเกินไปมันก็จะก่อให้เกิดริ้วรอยในอนาคตได้นะคะแล้วก็โมเลกุลเล็กมากสามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางที่แบบไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยบนใบหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จิ๊บเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บอะไรอุดตันนิดนึงก็จะแบบทำให้แบบเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยก็จะใช้ cleansing ก่อนทุกครั้งนะคะเดี๋ยววันนี้จะคลีนหน้าให้ดูแล้วก็ช่วงนี้คุยกับคุณหมอบ่อยมากก็จะรู้แบบวิธีการดูแลรักษาหน้าอะไรเงี้ยเยอะเพราะว่าที่ไปคุยกับคุณหมอบ่อยก็เพราะว่าเรื่องหน้าด้วยแล้วก็เรื่องสเต็มเซลล์ด้วยนะคะคือว่าวันนี้ก็จะคลีนหน้าให้ดูก็คือใช้cleansing ของ LPB นะคะ ประมาณนี้คุณหมอบอกว่าการที่เราคลีนหน้าเนี่ยโดยการเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย remover อะไรอย่างเงี้ยยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยนะคะถูบนหน้าแล้วนวดสัก3 นาทีแต่จิ๊บจะไม่นวดถึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็คือคนบอกว่านวดเนี่ยเวลานวดนะคะให้นวดขึ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อ ไม่น่าเชื่อนะคะมันมีการวิจัยมาแล้วว่าการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยตามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนวดเบาๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะมันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็ช่วยให้หน้าใสได้ด้วยนะคะอันนี้คือคุยกับอาจารย์หมอมาเลยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าหลังจากที่ใช้สเต็มเซลล์เนี่ยเป็นยังไง โทษที <laughs> ก็เช็ดออกนะคะ ก็ยังจะเห็นรอยอยู่นะหลังจากที่เช็ดไปแล้วเนี่ยรอยก็จะยังมีอยู่นิดหน่อยแล้วก็ รอยสิวอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่นะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้หายไปหมดอะเนาะมันใช้เวลาแค่แบบ จริงๆใช้ยาของคุณหมอแค่ประมาณเดือนกับอาทิตย์นึงอะไรประมาณนี้เองนะคะที่เหลือก็วิ่งเต้นหาหมอที่อื่นอะไรเงี้ย ก็ให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไง ก็ยังจะเห็นรอยอยู่เนี่ยรอยไหม้นะคะมันเป็นรอยไหม้นะตรงเนี้ยอะไรอย่างนี้แล้วก็ โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอไปเช็ดตาก่อนและที่สำคัญนะคะโฟมล้างหน้าของเราเนี่ยเมื่อ ใช้ถูหน้าเนี่ยนะคะก็คือฟองแบบไม่เป็นฟองแบบนุ่มๆออกมาอย่างนี้เนาะเป็นเนื้อครีมนะคะก็ถูไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วสามารถที่ถูไปเสร็จแล้วเนี่ย พอกทิ้งไว้สักประมาณ3นาทีก็ได้นะคะ คือเนี่ยพอกทิ้งไว้อย่างเงี้ย3นาทีนะ มันจะช่วยให้สิวเซียนเนี่ยหลุดออกง่ายมาก คือใช้นิ้วสะกิดออกได้เลย แล้วก็ช่วยผิวขาวด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ลองทำดูกันเนาะสำหรับคนที่มีโฟมอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ฟอกทิ้งไว้3นาทีนะคะ คือจะสังเกตได้เลย ลองทำข้างหนึ่งก่อนก็ได้จะรู้เลยว่าหน้าเนี่ยขาวกว่าอีกด้านหนึ่งมาก แล้วก็สิวเซียนเนี่ยสะกิดออกแล้วหลุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ทีนี้ก็จะมาลงให้ดูว่า ตอนนี้ผิวใช้อะไรได้บ้างแล้วนะคะ คือก่อนอันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ แต่ก็โชคดีที่จิ๊บเนี่ยรู้ตัวทันและไม่ทาสเตียรอยด์นะคะ ก็ไม่ต้องรักษายาวอะไรมากมาย ก็คือตัวแรกเนี่ยที่จะลงก็คือเป็นสเต็มเซลล์ของคุณหมอ แต่ขออุบยี่ห้อไปก่อนเนาะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อแบบยืดๆนิดนึง เป็นสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็เท่าที่รู้มาจากคุณหมอคือว่าสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมีแค่7แลบในโลกนะคะที่ทำได้ แล้วก็ แลบที่เลือกที่คุณหมอเลือกมาเนี่ยเป็นแลบที่ดีที่สุดในอเมริกา แล้วก็ เป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดในอเมริกา เป็นของอเมริกานะคะ ก็คือทาไปแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ คือคุณหมอให้ใช้2ตัว อีกตัวหนึ่งก็ จะเป็นลักษณะแบบเนื้อสีเข้มกว่า ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องไอ้ฝ้าได้ดีมากๆเลยนะคะ คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้หน้าจิ๊บแบบ ลอยแล้วก็ฝ้าหายนะ หลังจากนั้นนะคะ จิ๊บก็กลับมาใช้ครีมตัวเองได้แล้วเนาะ ก็ใช้ ตอนนี้ตอนกลางคืนจิ๊บก็ใช้ night cream ปกติค่ะ แต้มเข้าไปนะคะ ก็คือจะบอกว่า จากผิวที่แย่มากจริงอะจากดูในรูปไปแล้วนั่นไม่ได้แบบเป็นการแต่งรูปอะไรนะคะ อนาคตเดี๋ยวคงลงรูปใน Instagram ให้ดูแน่นอนนะคะ ก็คือแบบ มันเป็นแบบหน้าแย่มากๆ แล้วมันก็ ดีขึ้นแบบชัดเจนแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าจะบอกว่าตรงเนี้ยมันก็ยังไม่หาย แล้วก็ตรงเนี้ยยังไม่หายนะ แล้วก็ ไอ้พวกสิวอะไรเงี้ยก็ยังมีขึ้นอยู่บ้างอะไรเงี้ย ฝั่งนี้ก็ยังแบบมีบ้างเป็นแบบผดเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าโดยรวมความพอใจเนี่ย ค่อนข้างพอใจแบบ 80% เลยนะคะ คือจะให้ 100% ก็คือตรงนี้หายไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ก็คือข้อเสียมันคือกลิ่นแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้มารีวิวให้ดูแล้วก็บอกเคล็ดลับการนวดผิวตอน cleansing แล้วก็บอกวิธีการใช้โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็ LPB Guide เทป 2 เนี่ย วิธีการใครอยากรู้ว่า อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์จิ๊บเนี่ยใช้ตัวไหนกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ search ใน YouTube ได้นะคะว่า LPB Guide นะคะ เทป 2 ออกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย